ก้องซด
พชร์มู
ช่วงนี้
อ่ะบอกแล้วอันนี้ก้องขอแนะนำคุณป๊อกคุณป๊อกสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณป๊อกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณป๊อกเนี่ยนะคะเป็นน้องที่พี่รู้จักที่รักพี่บอกก่อนเลยอันนี้เป็นแปรงสีฟันซึ่งหลังจากเรากินเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องทำความสะอาดช่องปากโดยที่เรียกว่าเป็นให้สะอาด
ค่ะ
จะได้ปลอดภัย
อ่า
ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราใช้แปรงสีฟันต้องใช้กี่อันต่อวัน
แนะนำให้ใช้2อัน
ฟังดีๆนะคะ
2 ด้าม
อ๋อ
สองด้ามเพราะอะไร
เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยใช้ด้ามหนึ่งกลางคืนก็ใช้อีกด้ามหนึ่งเพราะว่าเวลาแปรงเสร็จแล้วเนี่ยหัวเปียกใช่ไหมครับมันแห้งไม่ทัน
ค่ะ
มันจะไม่เกิดเชื้อราแบคทีเรียค้างอยู่
อ๋อ อ๋อมันจะสะสม
คุณควรจะเอาไปสองอัน
ในความชื้นอืม
แล้วก็เก็บเอาไว้เช้าอันหนึ่งอย่างหนึ่งเพื่อว่าจะได้เป็นเชื้อรา
ค่ะ
และสำคัญสุดเลยนะคะบอกก่อนคุณดูนะ เดี๋ยวแนะนำอันนี้คือยี่ห้อ
Bysenster ครับ
คุณไปดูนะคะในพวกแพลตฟอร์มต่างๆจะราคาด้ามละ139 บาทแต่วันนี้น้องป๊อกมาแบบรักพี่ก้องมีราคาพิเศษสุดๆยังไม่บอกค่ะเดี๋ยวบอกค่ะให้ดูก่อนว่าคุณดูนะเวลาแปรงสีฟันทั่วๆไปที่คุณซื้อตามท้องตลาดเนี่ยตรงนี้เห็นไหมคุณป๊อกตรงนี้คืออะไร
ค่ะ โอ้ยเท่าไหร่ครับพี่ <laughs> ค่ะ
อ่า
ด้ามฟันด้ามแปรงสีฟัน
หัวแปรงครับเราเรียกว่าหัวแปรงค่ะ
หัวแปรง ดูนะครับบางมากอันนี้คือบางมากบางเพื่ออะไรคุณป๊อก
เพราะว่าเวลาเราออกแบบเนี่ยเราต้องการให้มันสามารถเข้าซอกซอนได้อย่างลึก
อ๋อคือเข้าไปถึงข้างในได้
ข้างในได้
โดยที่เราไม่ไปกระทบเหงือกให้เจ็บ
อ่า
ไม่งั้นบางคุณ เคยไหมคุณเคยสีแล้วกระทบเหงือกไหมเจ็บเหงือกเห็นไหม
อาจจะทำให้เหงือกอักเสบได้ในอนาคต
อันนี้คือบางมากและสำคัญสุดคุณดูขนแปรงให้ดูขนแปรง
อ่า
ขนแปรงเขาเนี่ยนี่นิ่มนวลมาก
อ่า
แล้วไม่ใช่แค่นิ่มนวลแต่ หนา
จำนวนเยอะมากแล้วก็เราใช้ขนสไปรัลนะครับ ปลายแหลมสามารถซอกซอนทำความสะอาดซอกฟันได้ดี
ค่ะ
ตัวขนเนี่ยคือจะเป็นสไปรัลมันจะเป็น
อ๋อ
ฮะ
เหมือนกับเกลียวเข้าไปในรูซอกฟันดีมากๆเลย
ค่ะ
ครับ
อ่า
แล้วบริเวณคุณดูดีๆนะคะที่ให้ดูเวลาที่คุณวางเนี่ยนะคะวางตรงหัวตรงที่เนี่ยตัวของหัวตัวนี้มันจะเชิดขึ้น
อ่า
เชิดขึ้นเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมจะไม่ถูกพื้นของอ่างล้างหน้าไม่สกปรก
อ๋อไม่สกปรกด้วยโอ้เลิศ
ถูกสิบางทีวางปุ๊บเนี่ยไปปุ๊บภาษีเข้าปากสกปรกแต่โหง
คือมันกระดกขึ้นเลยสำหรับคนที่วางไว้ปกติไม่ได้ใส่แบบแก้ววางอะไรใด
แล้ววันนี้มีมาทั้งหมดอ่ะ3รุ่น
ๆอ่า
รุ่นไหนบ้างคะคุณป๊อกบอกเลยนุ่นค่ะโชว์เลยค่ะ
ใช่ครับ รุ่น โอเครุ่นแรกนะครับด้
ค่ะ
บนสุด
านบนสุดรุ่น
ด้านบนสุด
Pro Spiral L นะครับ
ค่ะ
รุ่นนี้เนี่ยจะหัวจะเหมาะกับ
เป็น
คนที่มีโครงหน้าที่โครงกรามที่ขนาดใหญ่หรือว่า
ผู้ชายอ่ะ
อ๋อ
โครงผู้ชาย
คือมีฟันซี่ใหญ่
คือแปรงสีฟันนี่ต้องดูที่โครงหน้าด้วยเนาะไม่ใช่ว่ามันจะ
ใช่
ไม่ใช่อะไรก็แถกเข้าในปาก
ต้องเหมาะ ไม่ได้
มันต้องเลือก
อันนี้ออกแบบมาให้เข้ากับทุกรูปหน้า
อันนี้คือ จะมีเห็นไหมเนื้อที่รับฟันใหญ่เห็นไหม
ค่ะ
ก็จะฟันซี่ใหญ่ก็ใช้ได้ดีอันนี้คือ
อ่า
Spiral L
ค่ะ
ใช่ครับ
ต่อไปค่ะ
ทีนี้สำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าคนที่มีฟันขนาดเล็กหรือว่า
ค่ะ
กรามเล็กนะครับเราก็จะมีตัวรุ่น Pro Spiral S ให้อีกหนึ่งรุ่น
อันนี้ S ก็จะคือเข้าแบบเล็กๆได้
อ๋อ
อันต่อไปถ้าเกิดคุณชอบสีแบบนั้นแบบแรงๆแล้วทำให้แปรงคุณเนี่ยแบะออกตลอดเวลา
อ่า
แบบนี้ค่ะ
<laughs> อันนี้ครับ
อันนี้อ่ะ
คือแบบนี้เลยด้านล่าง
ต้องรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้รุ่น Ultra Dent S นะครับ
Ultra Dent S
จุดเด่นเลยก็คือว่ารูขนเนี่ยเราจะมีรูขนาดใหญ่ถึง 3 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยอัดแน่นไปด้วยขนแปรงสไปรัล
ค่ะ เพราะบางคนนี่ใช้แรงเยอะมากนะเวลาแปรงมันกลัวไม่สะอาดอย่างเงี้ย
ใช่ และบอกโปรโมชั่นรอบแรกเลยปกติเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อในแพลตฟอร์มเนี่ยด้ามละ139
โอ้อยากรู้
บาท แต่วันนี้คุณป๊อกให้มายังไงคะ
เราส่งเสริมการรักสุขภาพฟัน เพราะ
ค่ะ
ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย
ขายเลยค่ะ
เอาไปเลย
<laughs>
12 ด้าม
นี่กล่องเนี้ย 12 ด้ามโหล
เท่าไหร่
1 โหล
หนึ่ง ปกติ 1,680 บาท
1,668 บาท
68 บาท แต่วันนี้เหลือเพียง
599 บาท
ถูกมาก
กูจะบ้า
ลดยิ่งกว่า 50% เลย
วันนี้จะปกติ 1,668 บาท 12 ด้าม วันนี้เหลือเพียง
500
599 และพิเศษสุดกับรายการก้องซดพชร์มู
Yeah
ส่งฟรีทั่วประเทศ โทรที่หมายเลข
รอด
0819891426 0819891426 0819891426 นะคะ
เออ
หรือว่าไปที่
แอดลาอ่า
@sonixshop ได้เลยมีแอดนะคะ
อ่า อ่า
บอกก่อนวันนี้เราให้นะมี 3 แพ็กเกจมี 3 รุ่น
ใช่ครับ
คุณจะซื้อแบบ A แบบ 1 คือเฉพาะ L อย่างเดียว
สำหรับคนโครงหน้าผู้ชาย
ก็ได้ ครับ
แบบนี้ก็ได้
คละสี เลือกสีไม่ได้นะคะ ไม่ได้มานั่งเลือกให้ค่ะ
หนึ่งกล่องก็คือด้านบนหนึ่งกล่อง
หรือจะไซส์ S
ไซส์ S สำหรับผู้หญิง
ไซส์ S
ก็ 12 ด้าม
ครับ
ใช้ได้เลย ตกเฉลี่ยด้ามมัน4กับ40 บาทป่ะ
ไม่ถึง 50 บาท
เหมือนกัน10 บาทถูกไหมแต่ถ้า
ถูกมากถูกมากๆ
ครับ
เกิดอีกแบบที่ 3 แบบแพ็กเกจที่ 3 คือ
อัลตร้า
คละรุ่นอย่างละ4ด้าม
ครับ
อ๋อค่ะรุ่นก็ได้
แล้วแต่คุณจะซื้อบางทีคุณซื้อไปให้แม่
ได้
ให้พ่อให้ผัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ให้พ่อแฟน
ใช่ครับ
ก็คละกันได้เลย โทรไปตอนนี้เลยนะคะ
ครับ
0819891426 นะคะ หรือไลน์มี @sonixshop นะคะ
ค่ะ
บอกก่อนราคาแบบนี้ไม่มีค่ะนี่ครั้งแรกเป็นโปรนาทีทอง
ไม่มี
ที่สุดสุดๆเลยจากนะคะ 12 ด้าม 1,668 บาท
ครับ
วันนี้เหลือเพียง 12 ด้าม 599 บาท พร้อมจัดฟรีทั่วประเทศ ถูกมากถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
ถูกมาก
ครับ
ราคานี้นะครับ
<laughs> ตกด้ามเราไม่ถึง50 บาท 40 กว่าบาท
คุณบอกก่อน ฉันบอกกล้าการันตีให้เหยียบหน้า ใช้แล้วจะติดใจ ถ้าใช้ไม่ดีจริงไม่กล้าเอามาให้ฟัง อันนี้คือของ Sonic Shop เองของดิฉันเอง
จริงจริง ค่ะ
บอกก่อนใช้ดีที่สุดเลยไปซื้อเลยนะคะ ที่อื่นนะคะ อาจจะราคาถูกกว่านี้ แต่บอกก่อนเลยว่า สู้ไม่ได้
ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า
ไม่ได้ขิงค่ะ แต่เรื่องจริงค่ะ
<laughs> เพราะดีจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวแปรงนะครับที่มีความกว้างกว่าปกติด้วยครอบคลุมนะคะทั่วปากเลยแล้วก็ หัวแปรงมีความบางแค่ 2.6 มิลลิเมตรพี่ก้องพอมันบางมากมันก็ไม่กระทบเหงือกถูกไหม
นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ค่ะ
ซอกซอนเข้าลึกไปถึงกรามชั้นในเลย
ใช่ ใช่ไหมคุณป๊อก
ถูกครับ
คุณป๊อกบอกอีกทีหนึ่งวิธีการป้องกันให้เราปลอดภัยความสะอาดคือมี2ด้ามเช้าเย็น1ด้ามเย็น1ด้ามทำไมวันนี้พูดนะปกติพูดเก่งๆนะคะ
ครับ พูดไม่ทันพี่ก้องฮะ ครับ
<laughs>
รีบซื้อเลยนะคะบอกก่อนราคาพิเศษมากๆเลยและ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ดียังไงดีคือ1นะคะ คุณดูหัวแปรง
ใช่
บางมาก
บางมาก 2.6 มิลลิเมตร
เวลาสีเข้าไปไม่ชนเหงือกแน่นอน2ขนแปรงอุ้ยเหลือ1นาทีขายของกันเลย
ใช่ ขนแปรงสไปรัลด้วยเป็นปลายแหลมมนนะคะช่วยเพิ่มการสัมผัสนะคะทำให้ซอกซอนเข้าไปถึงด้านในเลยเพราะจะสะอาดมาก
มีอีกหนึ่งเรื่องคือว่าเราใช้วัสดุที่คุณภาพสูง เรียกว่า POM นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยน่าจะสัมผัสจะเรียบมากจะลดการสะสมแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ในอุปกรณ์ที่ เพื่อสุขอนามัยช่องปากโดยเฉพาะ
ปกติวันนี้ค่ะเรามี3แพ็กเกจนะคะแบบหนึ่งค่ะแบบหนึ่งคือเป็นแบบไซส์ L สำหรับผู้ชายหรือคนที่มีฟันซี่ใหญ่
ค่ะ
ไซส์ S สำหรับคนที่มีฟันซีกเล็กหรือผู้หญิงนะคะและสุดท้ายคือแพ็ค3นะคะคือคละกันทั้งหมดขอคละสีในการจัดส่ง
ค่ะ
ราคาปกติ
เป็น ultra ด้วยนะเป็น ultra สำหรับคนที่แบบว่า
ด้วยชอบขัด
สีฟันแบบรุนแรง
ค่ะ ปกตินะคะ1,139 บาทต่อด้าม 12 ด้ามคือ 1,668 บาท วันนี้พิเศษสุดเลย 12 ด้ามเหลือเพียง 599 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศโทรเลยค่ะ 0819891426 0819891426 โทรตอนนี้ไม่โทรตอนนี้คุณเสียใจแน่ ๆ ค่ะ รีบโทรเลยค่ะ
เราจะมีฟันที่สุขภาพดีแน่นอนนะคะ สะอาดแน่นอนนะคะ
หลังไม่ต้องมาก็ได้เนอะ
<laughs> วันนี้ค่ะมีของดีๆนะมานำเสนอเมื่อกี้กินยามาแล้วเดี๋ยวจะไปแปรงฟันค่ะหลังจบรายการวันนี้ขอบคุณพี่ป๊อกค่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักมากอยากใช้มากโทรเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวแจกตากล้องด้วยเดี๋ยวให้เราก็ไปลองนะ
ใช่
แจกหมดเลยครับ
ตากล้องไปลองดูค่ะ
แล้วส่วนพรุ่งนี้นะคะ รายการก้องซดพชร์มูของเราจะมีอะไรมาให้คุณผู้ชมติดตามนะคะ ติดตามก็ได้เลยที่ช่อง 9 MCOT ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้องซดพชร์มู